เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับสำหรับทริปนี้จังหวัดกาญจนบุรีเส้นทางรถไฟสายมรณะครับบังดุลครับ
ฮะตื่นเต้นนะอาจารย์นะ
ครับ
ผมชอบตอนไหนเนี่ยตอนที่อาจารย์ไปเลาะตรงถ้ำกระแสน่ะ
อืม
รถไฟมันโค้งไปนะฮะแล้วก็มีคนโผล่หน้าต่างมาถ่ายรูปกันเยอะเลย มันเป็นไฮไลท์ที่ น่าตื่นเต้น
รู้สึกว่ามุมเนี่ยจะเป็นมุมที่เกือบทุกรายการครับเขาจะนำเสนอเพราะเป็นมุมที่สวยมากครับเพราะว่า
เลยฮะ
ฝั่งนั้นเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทสวยมากเลย
ก่อนถึงรีสอร์ทมันมีเหว
ใช่ครับ
เหวลงแม่น้ำเลยแม่น้ำแควน้อยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
แม่น้ำแควน้อยนี่เขาว่าขุ่น
อืม
น้ำขุ่นเพราะว่าอะไรเราต้องไปติดตามดูตรงนั้นใช่ไหมฮะเราไปค้นคว้าข้อมูลกันตรงนั้นแต่ทีนี้อาจารย์ฮะนอกก่อนที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
อัน เลื่องลือ ว่าตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนั้นอย่างที่ในเบรกก่อนหน้านี้บอกว่ามีงานเทศกาลสะพานข้ามแม่น้ำแควด้วย
ครับ
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีใช่ไหมฮะ
ครับในส่วนของสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยนะครับก็จะจัดประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม
ฮะ อือฮึ
เป็นประจำทุกๆปีนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งการจัดเนี่ยบอกว่ามีการจัดการแสดงเพื่อรำลึกถึงบรรดาเหล่าเชลยศึกที่เสียชีวิต
ครับทีนี้นอกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควถ้ำกระแสแล้วประวัติศาสตร์หลายๆอย่างที่เส้นทางรถไฟสายนี้นำเราไป
ครับ ครับ
ได้เรียนรู้กันศึกษากันกับพี่น้องท่านผู้ชม เท่ากับว่าเราเที่ยวไปศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วย
ใช่ครับ
ประวัติศาสตร์สอนอะไรเราอาจารย์
ครับ
บอกกับผมนิดเถอะ
ก็ทำให้เราได้รู้ถึงเราต้องขอบคุณนะครับบรรดาเชลยศึกที่เขาเสียชีวิตเนี่ยทำให้เราได้มีเส้นทางรถไฟที่สามารถใช้สัญจรไปมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นเส้นทางรถไฟที่สวยงามมากนะครับเพราะสองฝั่งเนี่ยเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมีภูเขาสูงมีโขดหินมีเหวนะครับสวยงามมากทีเดียว
อืม อืม ฮะ และขณะเดียวกันนี่เราก็ได้สัมผัสกับชีวิตชาวบ้านที่เขา
ครับ
ใช้บริการกับรถไฟสายนี้อยู่ด้วยนอกจากนักท่องเที่ยวแล้ว
อีกประการหนึ่งนะครับที่ไม่อยากให้มองข้ามก็คือทำให้เราได้คิดนะครับว่าสงครามไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะสงครามไม่เคยได้ให้อะไรกับเราเลยนอกจากความสูญเสีย
ครับ และบาดแผลที่
ครับ
ติดตรึงอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถึงแม้แต่อาจารย์จะบอกว่า สงคราม เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่มันก็ยังเกิดขึ้นในทุกวี่ทุกวันนะอาจารย์นะในโลกนี้นะ
ใช่แล้วครับครับ
ทีนี้ อย่างหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงอยากจะคุยกับท่านผู้ชมครับว่าในพิพิธภัณฑ์ ที่ช่องเขาขาดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ มีการรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิตตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เขาจัดเป็นวิ เป็นสัปดาห์ใช่ไหมฮะเป็นสัปดาห์รำลึกถึง
ครับ ครับ
ตรงนั้นแล้ว น่าเสียดายนะฮะที่ว่าเวลาของเรามันจำกัดแล้วก็ ทางรถไฟสายนี้มันสิ้นสุดอยู่แค่นี้
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าที่ประเทศพม่าเขาจะขยายเส้นทางมาให้อีก
ครับเพราะว่าตอนนี้ประเทศพม่าเปิดประเทศแล้วนะครับ
ตรงนั้น อือฮึ
แล้วก็เพื่อต้อนรับอาเซียน
อืม
ซึ่งเป็นหัวข้อและเป็นเรื่องที่น่าสนใจ นะครับที่รายการของเราคงจะมีโอกาสแล้วก็ได้ไปโฟกัสเรื่องนี้มานำเสนอกับท่านผู้ชมด้วย
อืม โอ้โห
ครับ
ยอดเลยอาจารย์และเห็นบอกว่าคราวหน้าเราก็ยังพาเที่ยวป่าอยู่
ครับ ครับ
ไป
คราวหน้าเราจะไปที่สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าเขาน้ำพุ
อือฮึ
จังหวัดกาญจนบุรีเช่นเคยครับ
อ่าฮะเห็นบอกว่าอยู่ริมกับห้วยชื่อหนึ่งแปลกๆอาจารย์ชื่อที่ ภาษากะเหรี่ยงที่เขาบอกว่าแปลว่าห้วยช้างเนี่ยภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกอะไรนะห้วยอะไรนะ
ห้วยสะดองหรือเปล่าฮะ
อ๋อห้วยสะดองนะฮะใช่ฮะห้วยสะดองครั้งหน้าเราตามไปดูครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้กัมปกโฟกัสต้องจากลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครั้งหน้าเราพบกันในวันและเวลา
ครับ
เดิมเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ครับลา
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
Everybody walking around the street. People walking, people sitting around. Nothing to think about, nothing to worry about. All my people, where are you heading? Back in the days when I was 7 or 8, I sat there thinking about the passing of time.